สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่เราอยากมาทำรีวิวเก็บไว้ เพราะว่าผม พอดีพอหาข้อมูลแล้วไม่มีใคร ที่เขาทำรีวิวไว้ให้ดูเนาะผมขออนุญาตมาทำรีวิวไว้ให้เพื่อนๆดูก็แล้วกัน เป็น Glock นะครับ เป็น Glock custom นะครับ เป็น Glock ตัว custom ตัว เป็นจะเรียกว่า gen มันก็พูดไม่ถูกมันเป็นตัวแต่งนะครับ ตัว Glock แต่งจากโรงงานก็เป็น Glock V 34กับ35 ตัว custom นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูพร้อมกัน ตัวนี้เป็น 34 แต่งนะครับ กล่องเขาจะออกใหญ่ๆบวมๆนิดนึงนะครับ จะไม่เหมือนกับ Glock ทั่วไปนะ เปิดกล่องมาเราเจอกับคู่มือนะครับ เขาก็จะบอกว่าก็17 18 19 34 นะครับ ใช้คู่มือเดียวกันนะครับ เปิดกล่องมาเจอ1 magazine นะครับ ตัวพักนิ้วนะครับสำหรับ Glock 34 นะ แล้วก็ตัวปืนที่มันเป็น custom สำหรับผู้นำเข้าก็จะนำเข้าแต่ gen นี้เท่านั้นนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหม 34V custom นะครับ นี่ นี่ แล้วก็นี่นะครับ 1ชุดนะครับ แล้วก็มี ตัว 35 นะครับ เปิดกล่องมาปั๊บเจอตัวปืนนะครับ คู่มือก็จะใช้ 18 23 26 26 4 แล้วก็ 35 นะ คู่มือก็จะต่างกันนะครับ แล้วก็แกะมาก็จะเจอ ตัวปืนนะครับ ไม่มีพักนิ้วนะครับ ถ้าเป็น 35 เพราะว่าเขาจะมีโหมดในการปรับ auto ที่มันถ้าให้พักนิ้วมันติดขัด โอเค เป็นอย่างนี้ เพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับ 34 35 หน้าตาเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ผู้นำเข้าในไทยก็จะนำเข้าแต่สไลด์สีเงินนะครับ custom สไลด์สีเงิน ก็จะเป็น อย่างนี้ มันก็จะเป็นสไลด์ที่จะทำจากอลูมิเนียมนะครับลำกล้องอลูมิเนียมเหมือนกัน เสียงก็ เห็นไหม เวลาเขย่าเขย่านี่เรื่องปกตินะเนี่ย มีคนเคยถามผมกันว่าเฮ้ยพี่ค้าสไลด์ยิงหมดค้าสไลด์แล้วเขย่าเสียงปืนมันดังอย่างนี้เหรอมันลำกล้องมันสไลด์ขึ้นลงได้อย่างนี้เหรออันนี้เรื่องปกตินะครับ อย่าตกใจ เห็นไหมครับ นี่คือตัว 35 35 มีโหมดปรับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เป็น semi กับ auto ส่วน 34 นะครับ 34 ก็เหมือน 35 นะครับ เขย่าก็ดังเหมือนกันเนาะลำกล้องสไลด์ได้เหมือนกัน แต่ไม่มีโหมดปรับ 34 เป็นระบบเดียวนะครับ ยิง semi อย่างเดียว ส่วน 35 นี่ก็จะมีโหมดปรับเป็น semi กับ auto นะครับ เหตุผลที่ 35 ไม่ได้แถมตัวพักนิ้วมาก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ก็คือพอเราใส่พักนิ้วมาเสร็จปุ๊บ มันจะติดตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะปรับโหมดไม่ได้ ดังนั้นเขาก็ไม่ได้แถมตัวพักนิ้วมาให้ จะแถมแต่ 34 เท่านั้นนะครับ เอาแล้วแหละมาเดี๋ยวผมจะพามารู้จักกับอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับที่ต้องใช้ ถ้าให้ผมเปรียบตรงนี้มันก็จะคล้ายๆกับ Gen 4 นะครับ Gen 4 เพราะปุ่มปลดแม็กมันคล้ายๆกัน เพื่อนๆท่านใดที่ชอบก๊อก35นะครับก็ เดี๋ยวขออนุญาต ยืมกระดาษกัน เพื่อนๆครับเพื่อนๆจะใช้งานได้นะครับมันจะต้องมี1ตัวปืนนะครับ แก๊สนะครับแล้วก็ลูกปืนนะครับ ปืนแก๊สลูกซิลิโคนนะครับแล้วก็ speed loader เพื่อนๆท่านใดที่ชอบเซตนี้ก็แคปหน้าจอได้นะครับ สวยงามมากนะครับ ก๊อก34นะครับก็34เพื่อนๆท่านใดที่ชอบเซตนี้อยากได้เซตนี้เป็นเจ้าของก็แคปหน้าจอไว้ก่อนแคปหน้าจอไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะพามาวิเคราะห์ตัวปืนโดยรวมอีกรอบหนึ่ง นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆแคปหน้าจอก่อนนะครับ สไลด์อลูมิเนียมนะครับลำกล้องอลูมิเนียมไกแต่งอลูมิเนียมนะครับบ่อแม็กพักนิ้วแถมมาหมดเลย นี่คือก๊อก34อ่ะ แล้วเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก๊อก35นะครับอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ เซตนี้นะ35ทำให้ภาพมันต่างกันเนาะเดี๋ยวจะงงกัน โอเค นะครับ เรามาดูน้ำหนักกันนะครับ ก๊อก35หนักเท่าไหร่เอ่ย9 ขีด
9 ขีดครับ
9ขีด ดูก๊อก34บ้างก็น่าจะเท่ากันนะครับคุณบอส ใช่ไหมเท่ากันเนาะเท่ากันโอเคครับ
เท่ากันครับ
เดี๋ยวผมจะพามาวัด ขนาดของ ตัวปืนด้วยนะครับมาเรามาดูกัน34 35นี้เท่ากันหมดเลยนะครับมิติภายนอกเหมือนที่ผมบอกแต่แรกต่างกันแค่มีออโต้กับไม่มีออโต้ความยาวเราวัดตัวเดียวก็น่าจะรู้นะครับเพราะมันเท่ากันนะครับก็นี่ครับตัวสไลด์ยาวทั้งหมดนะครับ สไลด์จนถึงเฟรมล่างนะครับ21เซนนะครับหรือว่าประมาณ8นิ้วครึ่งนะครับนี่ก็คงจะเท่ากันนะครับ เท่ากันเลยนะครับ21เซน8นิ้วครึ่งความยาวตั้งแต่ฐานแม็กบ่อแม็กจนถึงตัวสไลด์ก็อยู่ที่14เซน นะครับไซส์ประมาณ14เซนหรือที่ประมาณ5นิ้วครึ่งนะครับ5นิ้วครึ่งโอเคนะฮะ ลำกล้องนี่ไม่ต้องถามนะครับลำกล้องนี่ยาวแน่นอนนะครับตั้งแต่ตัวนี้นะจนถึง ท่อนอกนะครับเป็น5นิ้วนะครับ เห็นไหมฮะ5นิ้วเลยนะครับเท่ากับปืนจริงเลย น้ำหนักก็9ขีด สวยๆเลย วิเคราะห์ตัวปืนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ34 35ได้บ่อแม็กแต่งอันนี้เป็นบ่อแม็กอลูมิเนียมนะครับบ่อแม็กก็ทรงเดียวกับตัวแม็ก เห็นไหมครับ magazine ก็เป็น magazine ขนาดก๊อก17นะครับใช้แม็กสำรองก๊อก17ได้นะครับ บ่อแม็กนี่ครับอลูมิเนียมที่ได้มานะครับลาย grip มือที่เป็นลาย grip มือแบบ คล้ายๆกระดาษทรายแล้วกันลื่นสวยๆตัวนี้ก็เป็นโลโก้ Made in ไต้หวัน WE ไกเป็นไกแต่งนะครับเป็นไก V แบบสีแดงนะครับไกเป็นไกอลูมิเนียมแล้วก็ safe ไกเป็นสีแดงนี้ถ้าเรากดไกไม่เต็มใบนะครับ ก็จะไม่ลั่นนะต้อง แตะ ให้เต็มๆมีตัว safe คือต้อง reset ไกก่อนแล้วก็ดัน safe มา อันนี้คือ safe ไก ถ้าเกิดจะปลด safe ก็ ตรงนี้ผมจะ ไม่ค่อยมีเล็บนะฮะ ถ้าจะปลด safe ก็ดันถอยกลับไป34 35เป็นเหมือนกันนะครับมี safe อยู่ใต้สไลด์นะครับ ตัว frame ล่างก็จะมีตัวรางสำหรับใส่ไฟฉายเลเซอร์ติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ท่อนอกก็เป็นท่อนอกสีทองมีเกลียวหน้านะครับ เกลียวหน้าลำกล้องสำหรับใส่พวก silencer เก็บเสียงแล้วก็อะแดปเตอร์นะฮะแล้วใส่4นิ้ว5นิ้วแล้วแต่ ส่วนหน้าส่วนหลังนะครับเพื่อนๆส่วนหน้าส่วนหลัง2ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เป็นส่วนหน้าส่วนหลังแบบเรืองแสงนะครับข้างหน้า2อันนี้เขียวนะครับข้างหลังก็จะเป็นสีส้มนะครับ ตัวฝาปิดตูดก็จะเป็นรูปของกะโหลกนะครับ สวยๆเลยท้ายมันเนี่ยสวยมากนะฮะ โอเคนะครับ ปุ่มคันค้างสไลด์นะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกันเลยเป็นรูปเพชรนะครับทำให้เนี่ยมันจะนูนออกมานะครับทำให้เรา เวลา ใส่แม็กกลับเข้าไปแล้วปลดคันแขวนสไลด์ออกเนี่ยมันเขี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ สไลด์ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้ของ V 34ถ้าเป็น35ก็จะเป็น V 35ตรงนี้ครับต่างกันตรงนี้นิดเดียว ลำกล้องด้านข้างซ้ายขวาเจาะ port นะครับด้านบนก็เจาะ port สำหรับปืนจริงก็เหมือนกับลดน้ำหนักสไลด์แล้วก็เจาะ port ให้แรงดันแก๊สขึ้นด้านบนนะครับผมเคยเห็นปืนก็19ปืนจริงที่เขามีเจาะลำกล้องนี้ด้วยเจาะ port ลด อัตราแรงอัดของ recoil ของตัวปืนนะครับอันนั้น โอเคเดี๋ยวเรามาถอดสไลด์ดูกันนะครับ เวลาถอดสไลด์ก็กดตรงนี้นะครับซ้ายขวานะครับเพื่อนๆ ขึ้นซ้ายขวาสไลด์ไว้นะครับแล้วก็ ปลดสไลด์ออก ชุดยิงก็โอเคนะครับชุดยิงเหมือนก็17ทั่วไปนะครับ ลูกบอลนะหมุนลูกบอลกลิ้งได้นะครับ ตัวรถนกโอเค34 35ถอดสไลด์ออกมาถ้าดันตัวนี้นะครับเฟืองนี้ดันมาด้านหลังทางลูกสูบก็จะเป็นเหินถ้าดันไปทางหน้าลำกล้องก็จะเป็นมุดนะครับ โอเคไม่มีอะไรนะครับไหนๆก็ถอดแล้วขออนุญาต ใช้ซิลิโคนสเปรย์หล่อลื่นบำรุงรักษาเนาะ เห็นไหมครับจากโรงงานจริงๆเขาก็ใส่มานะครับเพื่อนๆเพื่อนลองดูตรงนี้อ่ะผมยังไม่ได้ฉีด มันก็จะมันๆลื่นๆเงาๆเขาใส่เป็นซิลิโคนมานะครับ ซิลิโคนสเปรย์นะครับใช้กับงานเหล็ก พลาสติกยางไม้ได้หมดนะครับ นี่ โอเค แห้งเลยนะครับ เนื่องจากบีบีกันเนี่ยอย่างสปริงเป็นสปริงเหล็กใช่ไหมครับตัวลูกสูบเป็นลูกสูบพลาสติกนะครับด้านหลังลูกสูบจะมียางโอริงอยู่นะครับมีทั้งเหล็กอลูมิเนียมนะครับยางนะครับประกอบอยู่ในปืนบีบีกันหมดเลยดังนั้นสิ่งที่ใช้ได้เพื่อนๆอย่าเอาโซแนกหรือว่า น้ำมันจักร WD-40 พวกนี้มาฉีดนะครับ มันจะทำให้เพื่อนปืนเพื่อนๆนั้นติดขัดนะครับ เพราะมันกัดเหล็กกัดยางเนาะพวกไอตัวโซแนกนี่นะครับถ้าใช้กับบีบีกันเนี่ยต้องใช้เป็นสเปรย์ซิลิโคน หล่อลื่นบำรุงรักษาเท่านั้นนะครับ โอเคผมใส่ซิลิโคนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่ที่แม็กด้วยนะครับ วาล์วจ่ายวาล์วเติมนะครับ โอลิงตรงนี้จะมีโอลิงอยู่ที่ผมฉีดนะครับโอลิงปากแม็กนะครับ มา ซิลิโคนไปแล้วนะครับ แก๊สนะครับแล้วก็ลูกปืน ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน speed load ด้วยนะครับ ปืนแก๊สลูกซิลิโคน speed load นี่คือเซ็ตพร้อมเล่นของเขานะครับ เราใส่ซิลิโคนไปแล้วเดี๋ยวเราอัดแก๊สกันนะอันนี้ลูกกระสุนนะครับเราใช้ 0.20 กรัม Golden Ball ในการทดสอบนะครับ เพื่อนๆสามารถ ใช้มือมาหยอดตรงปากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาใส่เข้าไปมันต้องเอาเล็บจิกกดลงไปให้ลูกมันลงไป มันจะอาจจะดูลำบากหรือว่าถ้าจะใส่อย่างนี้อาจจะสเปซสปะนะครับ ไม่ค่อยเข้า ถ้าเพื่อนๆใช้ speed load นะมันจะง่ายนะครับ เราก็เก็บลูก เรากรอกลงไปอย่างนี้ เราเก็บลูกพวกนี้นะครับ เพื่อนๆครับลูกปืนที่ยิงไปแล้วเนี่ยไม่ควรเก็บมายิงใหม่นะครับเพราะว่ามันลูกปืนที่มันเบี้ยวไปแล้วเนี่ยเอาเก็บมาหนึ่งลำกล้องจะเสียยางฮอปจะขาดนะครับทำให้ปืนติดขัดนะครับดังนั้นพยายามใช้ลูกกระสุนที่เป็นลูกกระสุนใหม่ในถุงนึงเนี่ยในถุงเนี่ย 4,000 นัดมีเยอะแยะนะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง เก็บมาเล่นนะครับใช้ใหม่ไปเลยยิงหมดแล้วหมดเลยวิธีการโหลดก็คือ1แม็กบรรจุ24นัดนะครับโหลดลงไปตรงนี้ครับจะง่ายมาก นี่เต็มแล้วนะ เรียบร้อยครับ1แม็กก็24นัด เดี๋ยวเรามาเติม แก๊สกันก่อนนะวิธีการเล่น พอใส่แก๊สใส่ลูกใส่ซิลิโคนแล้ว เพื่อนๆต้องคว่ำหัวกระป๋องแก๊สลงอย่างนี้เท่านั้นนะครับ กดลงไปตรงๆนะครับแล้วมันจะมี เห็นไหมครับมันจะมีทั้งแรงอัดแรงดันแก๊สออกมาถ้าเพื่อนๆเอากระป๋องแก๊สมากดเอาแม็กมากดกับกระป๋องแก๊สอย่างเงี้ยมันจะเข้าแต่ลม เห็นไหมฮะมันจะไม่มีแรงอัดดังนั้นวิธีการที่ถูกต้องก็ ขยับกระป๋องก่อนสักนิดนึงนะครับมิก กดไปตรงๆ สัก5วินาทีสัก10ครั้งก็ได้นะครับ หรือว่าสัก10วินาทีสัก5ครั้ง6ครั้ง ผมจะยิงสัก1แม็กนะครับเอาไม่เยอะนะครับเอาไม่เยอะผมก็เอาแค่หอมปากหอมคอพอ ผมขออนุญาตเช็คว่าแก๊สเข้านะครับ โอเคไปเราไปยิงกัน แม็กมันแม็กเหมือนกันนะครับ เราขอยิงที่ก๊อก34ก่อนเนาะ ทดสอบความแรงนะครับใหม่แกะกล่องจากโรงงาน อันนี้แก๊สแรงนะครับ368ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูก๊อก18กันบ้างครับนี่18นะครับยิงเป็นโหมด semi ก่อน
ก๊อก35นะครับ
โอ้ยก็35เบอร์อันนี้34 35 Custom โอ้353ก๊อก35นะครับ350บวกทั้งคู่ ครับ เดี๋ยวขอยิงเป็นตัว34ก่อนก็กันเนาะอันนี้ความแรงไปละ โอเคลูกหมดสไลด์ค้างปกติดีนี่คือปืนที่ยิงระบบเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น35ก็จะมีแบบปรับขึ้นมา ตัวนี้ ตรงรูปเนี่ยนะครับเพื่อนๆ จะเป็น1จุดถ้าลงมาข้างล่างเป็น2จุดอันนี้ผมจะยิงเป็น semi ก่อนนะ1จุด เดี๋ยวผมปรับเป็น auto นะครับ กดลงมาข้างล่างนี้ทีนี้พอกดไกลมันจะรัวเลยนะครับ เห็นไหมคือรัวแล้วเราสมมติว่าเรายิงรัวพอแล้วเราอยากยิงเป็น semi ทีนั้นเราก็ปรับโหมดกลับขึ้นมาแล้วยิง ลอง auto เอาให้หมดแม็กสไลด์ค้างนะครับ อันนี้แก๊ส เติมไว้ไม่เยอะ เดี๋ยวขออนุญาต เอาสักนิดหนึ่งเนาะเอาสักนิดหนึ่ง ลูกหมดนะครับสไลด์ถ้าเป็น auto เนี่ย เวลาตัวสไลด์เขาหนักครับเวลาเขาสับเขาอาจจะแบบ ใช้แรงดันแก๊สเยอะนิดนึง อันนี้ auto นะครับ นี่หมดสไลด์ค้าง ผมกดตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยกลับมา semi หมดสไลด์ค้าง ปืนค่อนข้างโอเคเลยนะครับทั้งคู่เลย ก๊อก34กับ35เมื่อกี้พูดเป็นก๊อก18ดีคุณบอสแย้งนะครับ <laughs> ผม ทำรีวิวกันจนดึกนะอ่ะโอเคสำหรับตัวนี้นะ34 35 WB ถ้าเพื่อนท่านใดที่ชอบก็อย่างที่บอกครับกลับไปแคปหน้าจอแล้วมาบอกผมว่าเพื่อนๆชอบ34หรือ35แต่ว่าที่ผมมาทำรีวิวก็คือมันเหมือนกันนะครับ แค่มี2โหมดกับโหมดเดียวนะเดี๋ยวรีวิวตัวหน้าเรามีปืนเจ๋งๆสวยๆตัวใดมานำเสนอให้เพื่อนได้ชมฝากเพื่อนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับก๊อก34 35 ออโต้นะครับวันนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีตัวสวยๆมาแน่นอนนะเหลืออีกหนึ่งคลิปสำหรับวันนี้นะครับรอติดตามก็แล้วกันนะครับที่สำคัญเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ